ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับวันนี้ก็ไม่ได้ใช้มีดมีด <laughs> ไม่ได้ข้าวเจ้าครับผมวันนี้กินส้มตำกับข้าวเจ้าไม่ได้ไม่มีข้าวเหนียวนะมีข้าวเหนียวจะเข้านะอะไรจะอร่อยขนาดนั้นอร่อยจริงๆนะครับผม ได้กินส้มตำมาหลายรอบแล้วรู้สึกว่าเจ้านี้โอเคครับผมเจ้าที่ที่ สวัสดีครับผม ลุงเตี้ยพากินพาเที่ยว วันนี้ก็ ชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทุกคนนะครับ ที่ เห็น ผ่านตาก็ แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชม ช่องลุงเตี้ยพากินพาเที่ยวด้วยนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมกอดสักคนหนึ่งครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับวันนี้ก็ มาชวน ทานข้าวด้วยกันเหมือนเดิมครับผม ส่วนเมนูวันนี้ก็ ส้มตำปูปลาร้าอ่าอยากกิน แล้วก็ ของแก้มแก้เผ็ดหน่อยก็ กระดูกไก่ทอด ดูเลยครับผม นี่ ส้มตำ เจ้านี้เจ้าใหม่นะครับผม ชามนี้ก็สามสิบบาท อันนี้จะเป็น จะเป็นเส้นๆหน่อยน่าจะใช้ ที่ ขูดมะละกอเอานะเนี่ยไม่ได้ใช้มีดมีด <laughs> ไม่ได้ใช้มีดสับจะเป็นเส้นๆหน่อย แล้วก็ตามด้วยหนังไก่เอ้ยไม่ใช่หนังไก่ กระดูกไก่ทอด อันนี้ก็ ยี่สิบห้าบาท ตามด้วยข้าวเจ้าครับผมวันนี้กินส้มตำกับข้าวเจ้า ครับเหมือนเดิมครับไปซื้อช่วงเย็น พอดีข้าวเหนียวเขาหมดก็เลยอ่ะแป๊บเอาข้าวเจ้ากับข้าวเจ้าอีกรอบหนึ่ง ครับผม ทานข้าวโดยกันกับลุงเตี้ย จัดไปก่อนเลยครับผมส้มตำ ใช้มือดีกว่า ส้มตำปูปลาร้า อืม อร่อยครับผมเจ้านี้ อืม อร่อยกว่าเจ้าก่อนๆที่ซื้อมาอ่ะ อยากเผ็ดก็ ใส่พริกไปหน่อยเขาตำพริกไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่เนี่ย เหลือเป็นเม็ดๆนะตามเนี้ย อืม ตามด้วยข้าวหน่อยอืม จะได้ไม่มีข้าวเหนียวนะมีข้าวเหนียวจะเข้านะ ส่วนนี้ก็ไก่ทอด ร้อนๆนะครับผมทอดใหม่ๆเลยเนี่ย อืม อะไรจะอร่อยขนาดนั้นอร่อยจริงๆนะครับผม สุดยอดเลยครับ แบบนี้เลยครับผม ตามด้วยพริกเม็ดหนึ่ง ตั้งแต่กินส้มตำมาหลายรอบแล้วรู้สึกว่าเจ้านี้โอเคครับผม ผ่านเลย สามสิบบาทเอง แต่เจ้าสี่สิบบาทไม่ค่อย work เท่าไหร่ ร้านนี้โอเคเลยครับผม แซ่บแซ่บ อร่อยจริงครับเนี่ย ใส่ข้าวอย่างนี้เลยครับผม สดน้ำยังอร่อยอ่ะ อร่อยครับเพื่อน มาทานข้าวด้วยกันกับลุงเตี้ย แซ่บ แซ่บหลาย อืม อืม กระดูกไก่ก็กรอบครับผมทอดมันกรอบเลยเนี่ย กับข้าววันนี้อร่อย ถูกปากถูกใจมากๆเลยครับผม น้ำตำก็ยังอร่อยน้ำส้มตำเนี่ยยังอร่อยเลยครับผมโอ้โห ยังไงลุงเตี้ยก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับผม เดี๋ยว ทาน ส้มตำต่ออีกหน่อยหนึ่ง ติดใจ <laughs> อร่อย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ลุงเตี้ยพากินพาเที่ยวครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย